ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมอีสาน ยูทูป พาพี่น้องมาเบิงอาการของงัวที่เป็นโรคลัมปีสกินครับผมมื้อนี้จะพามาเบิงคอกนี่ก็ถือว่าเอ่อเจอปัญหาแบบกับพี่น้องครับผมแต่ว่าสิพาพี่น้องมาเบิงว่าในลักษณะอาการของงัวอ่าเพิ่นมีวิธีรักษาจังไดแหน่ครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้ามาเบิงให้มาสอบถามเจ้าของเพิ่นเนาะผู้ใดที่ประสบปัญหาแบบนี้นะครับผมมาสอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่างัวเฮาอยู่นี่มีจักโต
อยู่นี่ก็พวกม่วนที่เป็นมันก็
ทั้งหมดน่ะ
เจ็ดทั้งเบิดมันก็ซาวกว่าตัว
ซาวกว่าแต่ที่นี่มันติดโรคลัมปีสกินนี่จักโต
ครับ ติดเจ็ดตัว
เจ็ดโต
ครับ
แล้วที่นี่เฮามีวิธีรักษาจั่งใดในเบื้องต้น
ก็ที่แรกก็เอิ้นหมอ
เอิ้นหมอปรึกษาหมอก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าจากหันมาบ้านเฮาก็ฉีดกับคุณหมอมาตลอดเนาะ
ครับ
แล้วรักษาเองไม่มีมีวิธีแบบใดนะเรารักษาเอง
ทาเองก็ยาเขียวใบโพธิ์
พื้นบ้าน
ครับ
อืมยา
ยาฮีโร่
ฮีโร่
ครับ ก็เบิ่งใน ยูทูป คือกัน
เออเราก็เบิ่งตามสื่อกันเนาะ
ครับเพิ่นครับ เพิ่นแนะนำมา
อืมเขียวใบโพธิ์
ครับ
ฮีโร่เป็นยาแก้อักเสบ
ครับ ครับ
อืมแล้วก็มียาอิหยังอีกบ่วิธีอื่น
ใช้มาดกับน้ำมันพืช
มาดกับน้ำมันพืชเราใช้แบบใดมาดกับน้ำมันพืช
มาดก็ตำให้ละเอียด
นำให้ละเอียด
ครับผม แล้วก็ใส่ เทน้ำมันพืชใส่ คนให้เข้ากัน
แล้วใช้แบบใดบัดเอาไปใส่ไสมัน
ใส่แผลที่มันเป็น
ใส่ อืมใส่บริเวณแผลหรือโรยลำโตไปเลยทาแบบเบิดโตเลย
ใส่ในแผลน่ะ
ใส่ในแผลบริเวณที่มันเป็นเนาะ
ครับผม ครับ
เอ้าพาไปเบิ่งแหน่หม้องใดโตใดที่มันเป็นแรงๆนะ
ครับ
ครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องอ่าหลายๆท่านนะครับที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมีความรู้นะครับหรือว่ามีวิธีรักษาก็ซอยคอมเมนต์มานะครับเด้อพร้อมสิรับความคิดเห็นนะครับพี่น้องอีสาน ยูทูบ มื้อนี้ติดตามในรูปแบบงัวนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งหลายๆท่านก็ประสบปัญหาโรคลัมปีสกินนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดสิเป็นหลายโตแล้วก็เป็นแห้งนะครับผมสิพาเบิ่งตัวนี้ครับอาการที่มันที่หนักแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ที่หนักแห้ง อืมจังไดเนาะเฮาสิเบิ่งได้เนาะ เอ่อ
ต้องไปทางพุ่นนำเลยครับ
เขาเขาเบิ่งข้างในเลยบ่
ครับผม
ครับไปบ่พี่น้อง ก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกตัวนึงนะครับในจำนวนที่
นี่ครับ
เป็นหนักๆตัวนี้แม่นบ่
ครับ
อู้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่ง ใกล้ๆครับผม นี่คือที่อาการมันเป็นหนักนะครับพี่น้อง ตัวนี้ที่หนักเลยแม่นบ่ในคอกนี่
ตัวตัวผีนะกูไม่มีมีสองตัวครับนี่นะ
มีสองตัวแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าหนักนะพี่น้องผมพาพี่น้องเขาเบิ่งไกลๆเลยครับ แล้วจังสิสอบถามอีกในใน อ่าวิธีรักษานะครับเด้อ วิธีดูแลวิธีรักษาเฮานะครับ นี่ครับผม เป็นหนักนะครับแผลเวอะวะเลย ครับโยโย่ลูกโย โยลูกโย นี่ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นหนัก ครับ น่าสงสารนะครับงัว ปากบ่ได้เว้าบ่เป็นเนาะ ตัวนี้อีกเนาะ
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้นะคอ
ครับในคอก
อุ้ย ผมก็พยายามซูมเบิ่งไกลๆนะครับให้พี่น้องเราได้เบิ่ง อยู่ลูกอยู่ นี่ครับพี่น้อง นั่นบ่อยู่ใต้บังเสือกกันบ่
ครับครับ
อืม ทั้งหมดของนี่มีอยู่เจ็ดเออมีอยู่เจ็ดตัวบ่ที่เป็น
แม่น
เป็ดเจ็ดตัว เอาถามในอาการมันที่แรกๆนั้นเฮาเห็นจังไดมันจังจังฮู้ว่ามันเป็น
เห็นเป็นตุ่มเหรอครับ ตัวนี้แหละตัวแรก
เป็นตุ่ม ใส
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวแรก
นี่บ่ตัวแผลนี่บ่
ครับ ครับ เห็นเป็นตุ่มก็เลยโทรเอิ้นหมอให้เพิ่นมาฉีดให้
อืม จากมื้อนี้ย้อนหลังไปจักมื้อผ่านมาที่มันเป็นมานี่
กะ เศร้ากว่ามื้อ
ซาวกว่ามื้อแล้ว
ครับ เกือบเดือนนะ
เกือบเดือนแล้วแต่อาการมันดีขึ้นบ่หรือจั่งใด
ตัวนี้ดีขึ้นอยู่ครับ แต่ว่ามันก็นี่แหละแผลที่มันใหญ่นี่
อืม
มันก็เลีย
มันเลียแม่นบ่
ครับแม่น
แรกๆของเพิ่นนี่อาการเห็นบ่มันเป็นจั่งใดเพิ่น
เห็นเป็นตุ่มเลยเหรอครับ
เป็นตุ่มบาดอาการของเพิ่นนี่มันมันมีการคันกันหยังบ่เราได้เบิ่งบ่
ครับ ก็คันคันเราเอามือไปจับไปจี้มันก็เจ็บนะครับ
โอ้มันเป็นลักษณะเจ็บๆ
ครับแม่น
เราเบิดค่าใช้จ่ายไป
เป็น
หลายปานใดเดือนนี่
หมื่นเหรอครับ
หมื่น
ครับ
เป็นเสียงสะท้อนจาก ผู้เลี้ยงงัวเรานี่นะ ฝากไปจั่งใดแหน่เนาะ ด้านด้านช่วยเหลือเบื้องต้นเรานี่
ก็อยากให้ช่วยอยู่แหล้วครับ
อืม
เรื่องยานี่ล่ะยารักษา
เอออยากให้ช่วยเหลือ
มีอยากให้มียารักษาเนี่ย
อืม
ครับ
อยากให้มียารักษา
วัคซีนก็แค่ป้องกันเนาะ
แม่นวัคซีนก็แค่ป้องกันแม่นความเจ้าอยู่
ครับ
แต่ว่าอยากให้มีการ ดูแล
ครับ
มากกว่านี้อีกแน่
แม่นครับ
แม่น คือเดี๋ยวนี้งัวเฮามันเป็นเป็นแห้ง
ครับแม่น
ความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
ซ้ำวัคซีนที่มาฉีดหรือว่ารักษาอยู่คุมื้อนี้ย้านเอาบ่อยู่
ครับ
ครับก็หวังว่า
ยาก็รักษาตามอาการนะครับ
ตอนนี้เนาะ
ครับ
อืมรักษาตามอาการ
ก็ ฉีดเอาเองนำ
อืมเออหลังจากที่คุณหมอเพิ่นมาฉีดให้แล้วเฮาฉีดเองนี่เฮาฉีดจั่งใดมื้อต่อมื้อหรือว่าเป็นอาทิตย์เทื่อหนึ่ง
ก็ เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์ฉีดเทื่อหนึ่ง
ครับ
ต่อตัว
ครับ
อืมต่อตัว
เพราะย้านงัวน้อยย้านมันแพ้นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ฉีดยาแก้แพ้กับแก้อักเสบให้มัน
เอ่องัวเฮานี่มันเป็นตัวใดอายุน้อยกว่าหมู่ที่สุดตอนนี้
อายุน้อย
แม่น
พู้นล่ะบักเทิกนั่น
บักทึกตัวน้อยๆที่ถ่ายบ่หั้นบ่
ครับ แม่น
จักเดือน
หกเดือนถึงเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
หกเดือนถึงเจ็ดเดือน
ครับ
อืมหกเดือนถึงเจ็ดเดือนบัดนี้ตัวมันอายุหลายกว่าหมู่ที่สุดที่มันเป็นเดี๋ยวนี้ตัวใดตัวนี้บ่
ครับ
แม่กับลูกนี่บ่
เอื้อยมันนี่ล่ะ
โอ้เอื้อยบ่นี่
ครับ
อืมนะครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อและเจ็ดตัวนี่มันเป็นขึ้นมานี่มันเป็นพร้อมกันบ่
บ่ครับ เป็นตัวเดียว
เรื่อยๆ
มันก็ห่างกันเป็นอาทิตย์อยู่ดอก มันจั่งค่อยเป็นมาอีก
ถิ่มช่วงกันมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์
ครับ เป็นอาทิตย์
ตัวใดก็เป็นก่อนหมู่
ตัวเทิกน้อยนี่ครับ
ตัวเทิกน้อยนี่บ่
นี่ครับ
ที่แผลที่ทายเบิกวากว่าหั่นนี่บ่
แม่นครับ
อู้ยเนาะนะครับนั่นนะครับที่ที่เป็นก่อนหมู่เพิ่นว่าสิพอเดือนแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันสิเป็นนำก้นแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วเดะ แต่ว่า
เพิ่นนี่รักษาต่อเนื่องมาฉีดนำคุณหมอนี่จักเข็มแล้วนี่
ตัวนี้ก็สิ สองหมอก็สิสิบ สิบกว่าเข็มแล้วล่ะ
สิบกว่าเข็ม
ครับผม
โอ้สิบกว่าเข็มแล้วเพิ่นเพิ่นฉีดให้เข็มละจักร้อย
โตละ
โตละ
ครับ
โตละนี่รักษาโตละนี่คือต่อเนื่องมาตลอดเลยบ่
ก็ห่างกันอยู่สามมื้อ
สามมื้อ
ครับ
ทุกครั้งที่เพิ่นมาฉีดนี่เพิ่นคิดโตละโตละครั้งเลยบ่ค่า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 ยาเพิ่น
แม่นครับ
ครั้งละจักบาท
ครั้งละ เจ็ดร้อย
ตัวละเจ็ดร้อยต่อครั้ง
ครับ เจ็ดร้อยต่อครั้ง
โอ้ก็ถือว่า เอ่อเพิ่มค่าใช้จ่ายไปบ่น้อยเด้อพี่น้องเนาะ
ครับแม่น
ครับผม อาการงัวที่เป็นโรคลัมปีสกินตอนนี้มีโต ที่มันม่านบ่ มีบ่
ม่านก็นี่แหละครับ ม่านอ่อนๆครับ
ม่านอ่อนๆบ่นี่
ครับนั่นล่ะตัวโตข้างนอกน่ะตัวนั้นก็ คลอดแล้วลูก
อืมเป็นแม่ลูกอ่อน
ครับ เป็นแม่ลูกอ่อน
ตัวนี้ม่านจักเดือนนี่
สามเดือน
สามเดือนบ่อีดำ
ครับ
หาดำนี่โอ้ ครับเอ้ยพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเป็นแล้วก็ผมก็ขอบอกอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเป็นหรือมีความรู้ อ่าทางด้าน การรักษาโรคลัมปีสกินนี่ก็ให้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มานะครับเพื่อเป็น เอ่อ การ ทำบุญนะครับซอยกันไผมีวิธีจังใดรักษาจังใดนะครับ ถือว่าเป็นวิทยาทานซอยกันพี่น้อง ซอยเหลือกันนะครับพวกอาชีพเดียวกัน เหลือตนกันนะครับ ของนี่ก็ถือว่าเป็นรุนแรงอยู่เนาะบ่ว่ามันหน่อยๆเด้อครับ ถือว่ารุนแรงอยู่ ระยะก็เกือบเดือนแล้วครับที่เป็นมา บักเทิกนี่บ่เป็นเนาะ
ครับ ตัวนี้ปลอดอยู่
ตัวนี้ปอด
ครับ
แต่ว่าเราได้ฉีดเบิดคุโตบ่
วัคซีน
แม่น
บ่ได้ฉีดแต่แม่นี่ เพราะว่ามันใกล้สิคลอดนะครับ
ไม่รู้
เลยบ่ได้
โอ้ไก่ขอดเริ่มบ่ฉีด แม่นี่ก็เป็นมีตุ่มอยู่เนาะ
ครับ ตุ่มข้างนั้นเห็นกว่า
ตัวใดเป็นรุ่นหมู่
เป็นรุ่นหมู่ บัก นี่บ่
อีนี่บ่
ครับ แม่น
เบิ่งมาเป็นอาการตัวรุ่นหมู่นี่นะครับอาการมันเริ่มรุนแรงแฮงบ่ เพิ่นนี่ เป็นรุ่นหมู่แล้วนี่ ประมาณจักมื้อบ่จำได้บ่
เป็นอาทิตย์อยู่ดอกครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องนี่หนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็ถือว่าเป็นตุ่มใหญ่พอสมควรนะ แล้วอาการของงัวเฮาตอนนี้ ที่รักษาตั้งแต่ผลมาฮอดนี้ รู้สึกว่าอาการของเฮาดีขึ้นบ่ตอนนี้
ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับ
ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ครับผม
อ่าคิดว่าดีนำหยังแหน่เป็นยาโบราณเฮาหรือว่าน้ำหมอนำ
มี ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
ครับผม
อืมยาโบราณเฮาก็คือสิมี
ยาเขียวใบโพธิ์
เขียวใบโพธิ์
ครับ
ยาฮีโร่แก้อักเสบ
ครับยาฮีโร่แก้อักเสบ
อืมแล้ววิธีเฮาให้กินก็คือใส่
กล้วย
ใส่กล้วย
ครับ
กินมาตลอดอยู่บ่ใส่กล้วย
ใส่กล้วยก็โดนโดนเทื่อ
เอ่อเปลี่ยนแนวอื่นบ่ ใส่
แนวอื่นก็ บ่ได้เปลี่ยนครับ
บ่ได้เปลี่ยนใส่แต่กล้วย
สมห้ำ
สมห้ำบ่
ครับ
โอ้
ตัวนี้ล่ะที่ว่ามันเจ็บขา
นี่บ่ที่มันเจ็บขาแต่ว่าเบิ่งอาการเด้อพี่น้องเด้อก็ผมว่า
ครับ
สังเกตเบิ่งแล้วคือคือจังมันดีขึ้นนะครับมันยุบลงนะครับมันเป็นวันเป็นวันเป็นเหรียญนะ สังเกตเบิ่งนะครับ แต่ก่อนแผลมันที่เป็นวันนี่เอ่อตุ่มที่เป็นวันตะกี้นั่นที่ที่เห็นนั่น มันเป็นตุ่มโน่นบ่
นู่นอยู่ครับ
โน่นขึ้น
ครับ
นี่นี่สังเกตได้นะครับว่ามันมันมันดีขึ้นเนาะ
เกี่ยวหญ้า ครับ
มันเป็นมันยุบเนาะ
ครับ
มันยุบแต่ก่อนนี่เอ่อเบิ่ง ตำหนิที่มันเป็นวันเป็นวันนั่นแต่ก่อนมันเป็นตุ่มขึ้นแม่นบ่เป็นตุ่มขึ้นซ้ำโปมือ
ครับ
เกือบเกือบซ้ำหน่วยไข่เพิ่นบ่ซ้ำหน่วยไข่พุ่นแหละเนาะเกือบซ้ำหน่วยไข่พุ่นเด้อพี่น้อง
ทำ ครับ
แน่เบิ่งนะครับอาการที่ ตามแผลตามห้อยที่มันยุบลง ก็ถือว่าอาการดีขึ้นนะครับเบิ่งแล้วตาม ตามร่างกายของงัว ว่ามันอาการดีขึ้น เบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆครับ นี่ครับ ลักษณะมันมันมันยุบนะครับ เห็นเป็นวันเป็นวันเนี่ยคืออาการของมันมันยุบ แต่ก่อนมันเป็นเป็นตุ่มเพิ่นว่า ครับพี่น้องครับถ้าคลิปนี้ พี่น้องได้เบิ่งแล้วถ้าเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกด Subscribe นำได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำครับเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนโมนะครับ ข่าวสาร จังใดนะครับเกี่ยวกับงัวที่เป็นโรคลัมปีสกินผมอีสาน ยูทูป ก็สิพยายาม ค้นคว้าหามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับและพร้อมทั้งวิธีการรักษาแต่ละคอกแต่ละคนนะครับที่เป็นที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ ผมก็ สิพยายามเอาลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งวิธีรักษาแต่ละคนแต่ละคอก ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณยังกันเนาะ
ครับผม บุญเสริมครับ
บุญเสริมพิกัดอยู่บ้านได้หน่อยเนาะ
อยู่บ้านหนองทับ
หนองทับตำบล
เก่าขาม
เกาขามอำเภอ
น้ำยืน
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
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 อ่ะกะมีหยังอยากฝากไปหาพี่น้องที่ เอ่อที่บ่ทันเป็นนะครับหรือว่ากำลังเริ่มเป็นอยากให้มีการเฝ้าระวังหรือว่ามีการดูแลสังเกตจังใดก่อน
สังเกตที่แรกก็ เบิ่งตุ่มครับ
อืม
ตุ่มแล้วสังเกตอาการเบิ่ง คันบ่เป็นก็ดีไป
อืม ตุ่มเริ่มแรกที่เห็นเนี่ยมันใหญ่ส่ำใด
ส่ำโป้มือนี่ล่ะครับ
ส่ำโปมือนี่ก้อยเฮานี่บ่หัวมือหัวโปมือเฮาหัวนี่มือเฮานี่
ครับ ครับ
โอ้นั่นคือให้สังเกตเนาะ
ครับผม
ให้สังเกตนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออย่าสลาใจอย่าคิดว่าจะเป็นตุ่มโยงตุ่มหยังธรรมดา
ครับ
บ่แม่นเนาะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังอ่าโรคลัมปีสกิน กำลังระบาดเนาะให้เฮาสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องตุ่ม
ครับผมครับ ครับ
สังเกตอาการอื่นบ่มีมีแต่อาการตุ่มอย่างเดียว
มันก็มีลง คันเป็นแรงก็ ลงขานำนะครับ
ลงขาบ่
ครับผม
อาการของขาเพิ่นนี่เฮาสังเกตได้ตอนใด เพิ่นย่างเจ็บหรือเพิ่นเป็นจั่งใด
ครับผม ย่างเจ็บ
ย่างเจ็บ
ครับ
อืมแสดงอาการให้เห็นเลย
ครับ เป็นอยู่เกือบอาทิตย์พู้นล่ะ
อืมจังสังเกตได้ หรือหรือหรือเพิ่นย่างเป็น
คันย่างเป็นก็นึกที่ ที่แรกก็คิดว่ามัน เหยียบหินบ่
เออเหยียบหินเหยียบไม้บ่เจ็บตีนเจ็บขา
ครับ ล้างเบิ่งแล้วก็บ่มี
อืม บ่มีแผล
ครับ ก็ได้โทรเอิ้นหมอเพิ่นมาฉีดยา เพิ่นว่า
กะ ก่อนก่อนก่อนว่าเฮาสิเป็นนี่รู้เรื่องโรคลัมปีสกินบ่
ก็ได้ยินข่าวอยู่ครับ
ได้ยินข่าวแต่ว่า คิดว่าสิบ่ฮอดเจ้าของ
ครับ <laughs>
<laughs> โอ้ จังได๋ล่ะมันบ่ฮอดเจ้าของจนได้เนาะ
ครับ
โอ้ยเอาเอาเอาใจซอยกันนะครับ
ครับผม
ให้กำลังใจกันสำหรับผู้ที่เป็นครับผมอีสาน ยูทูป มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ